สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับเรื่อง เด็กดีมีมารยาท เด็กๆจะต้องรู้จักการพูดสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ วันนี้คุณครูก็เลยจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลง มารยาทเด็กดี พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะ ทั้งหมดแถวตรง
น่ารัก น่ารัก น่ารักจังเด็กไทย อ่อนน้อมแจ่มใส ภูมิใจในความเป็นไทย มารยาทงดงาม ตามวัฒนธรรมไทย ยิ้มแย้มทักทาย เด็กไทยมารยาทไทย เจอผู้ใหญ่ก็ยกมือไหว้พนมมืออย่างตั้งใจ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทำผิดไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดให้อภัย ผมขอโทษครับ หนูขอโทษค่ะ พูดตอบแทนความมีน้ำใจที่มอบสิ่งดีๆมาให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอโทษ ขอบคุณ สวัสดี พูดไพเราะอย่างนี้มารยาทที่ดี มารยาทเด็กไทย น่ารัก น่ารัก น่ารักจังเด็กไทย อ่อนน้อมแจ่มใส ภูมิใจในความเป็นไทย มารยาทงดงาม ตามวัฒนธรรมไทย ยิ้มแย้มทักทาย เด็กไทยมารยาทไทย เจอผู้ใหญ่ก็ยกมือไหว้พนมมืออย่างตั้งใจ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทำผิดไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดให อภัย ผมขอโทษครับ หนูขอโทษค่ะ พูดตอบแทนความมีน้ำใจที่มอบสิ่งดีๆมาให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอโทษ ขอบคุณ สวัสดี พูดไพเราะอย่างนี้มารยาทที่ดี มารยาทเด็กไทย น่ารัก น่ารัก น่ารักจังเด็กไทย อ่อนน้อมแจ่มใส ภูมิใจในความเป็นไทย มารยาทงดงาม ตามวัฒนธรรมไทย ยิ้มแย้มทักทาย เด็กไทย มารยาทไทย
เพลงมารยาทเด็กดีจบแล้วเด็กๆอย่าลืม กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะ พูดให้ติดจนเป็นนิสัยนะคะ เด็กๆจะได้เป็นเด็กที่น่ารักตลอดไปเลยสำหรับวันนี้คุณครูนุ้ยไปก่อนนะ บ๊ายบาย